คู่
แอปแซ่บเวอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการคู่แอปแซ่บเวอ
ครูแอปแซ่บเวอร์
ร์พบกับเรื่องราวของความแซ่บความเวอร์กันอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่พาไป
ผิวคล้ำมากเลยอ่ะ ไปไหน
เป็นอะไรที่เป็นเคล็ดลับดีๆ ผิวขาวกระจ่างใส
ฮะใช่น้องยิ่งไปตากแดดมาด้วยนะยิ่งคล้ำหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ
หลายคนคุณผู้ชมนะคะ ต้องมีปัญหาแบบนี้แน่นอนเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในรายการกันเลยดีกว่าค่ะ คู่
แอปแซ่บเวอร์
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็มีสาวสวยนะคะ ผิวใสนะคะ มาเผยเคล็ดลับนะคะ ผิวขาวกระจ่างใสกันเลยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะคุณโซบ
สวัสดี
ี
สวัสดีค่ะโอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหน้าคุณตากันอย่างแน่นอนเล่ยนะคะ
้ใช
สวยแบบนี้ละครหลาย ๆ ช่อง
ใช่และที่สำคัญนะงานพิธีกรนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ผิวสวยแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะมีปัญหาผิวก่อน
ใช่
โหยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสีผิวเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วเวลาแบบคือเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้ว
อืม
เ
ค่ะ
ค่ะ
วลาไปทำงานถ่ายละครพิธีกรอะไรเงี้ยเราต้องเจอแสงแดดใช่ไหมคะเพราะพิธีกรเนี่ยเราทำภาคสนามซะส่วนใหญ่ค่ะ
โดนแดดเยอะขนาดนี้ ผิวยังออกมาได้ดีขนาดนี้
ใช่
ดูแลผิวยังไงอะคะ
เป็นยังไง
ก็คือก็ลองมาสารพัดวิธีคือวิธีเรียกว่าแก้ปัญหาเนี่ยซูบีลองมาทุกอย่างแล้ว เข้าคอร์สต่างๆฟอกสีผิวกัดสีผิวอันนี้ก็ลองมาหมดแล้วแล้วไอ้วิธีที่มันแบบ
ค่ะ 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 จริงเหรอ
ค่ะ
กัดจนแบบแสบผิวแล้วขนเป็นสีทองซูบีก็
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
ทำหมด
แล้วก็แบบลน
เคย
แล้ว
เทียน
เออเออ
เออมันทรมานมาก
โอ
เจ็บแสบ
เลยอะไรอย่างเงี้
้
มากเลยนะ
ยค่ะคือคอร์สแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆมันเข้า
ค่ะ
ค่ะ
หลักพันทั้งนั้นใช่ป่ะแล้วเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาที่จะไปใช้ตามครั้งได้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ก็เปล่าประโยชน์
อืม
มาบอกเคล็ดลับกันเลยดีกว่านะเคล็ดลับ
อืม
ค่ะ
ดีๆที่เรียกได้ว่าปลอดภัยชัวร์แล้ว
อือหือ
ค่ะ
ก็ทำได้เองด้วย
ใช
อืม่
ที่สำคัญไม่เปลืองค่าใช้จ่าย
จริงเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ที่บ้านก็ทำได้
โอ้มันคืออะไรครับพี่โซบี
ใช่ ทำด้วยตัวเองก็คือมีพี่สาวคนหนึ่งที่รู้จักสนิทกันเนี่ยเขาได้
อืม ค่ะ
อืม
ไปที่ประเทศเกาหลี
อ
โอ
แล้วเขาบอกว่า
ื
้
สาวเกาหลีเนี่ยผิวสวย
ม
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วที่เกาหลีเนี่ยร้านเครื่องสำอางแทบทุกร้านจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้วางอยู่
เอ้ย
แล้วก็สาวๆเกาหลีเนี่ยเขาใช้กับที่หน้าเขาบอกว่าเนี่ยมัน
เออ
อืม
ใช้ง่ายมากเลยแค่ทาทิ้งไว้แล้วก็ไปล้างออกแค่นี้
ค่ะ
อืม
ผิวก็จะขาวกระจ่างใสเป็นสาวเกาหลีแล้วตัวนี้มีชื่อว่า Nu White Magic Plus White Cream ค่ะ
นูไว
นูไว้เมจิกพลัส
นี่
เดี๋ยวนะชื่อคุณจังเลยเนาะเจ้ว่าไหม
ตัวนี้ นี่ค่ะ Nu White Magic Plus White Cream ตัวนี้กระปุกเนี้ยใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ test ที่
ลอง
น้อง
ฮิปโป
เลย
น้องน้องน้องฮิปน้องฮิปอยากทา
ความหวังสุดท้ายของเขาบ้างแล้วเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะนี่แล้วก็
เออ
คะ
ทาลองทาตรงนี้ให้ทั่วอุ้ยผิวนุ่มจังเลยเนี่ย
แล้ว แล้วก็พอกทิ้งไว้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นพอโซบีไปล้างออกใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวมันกระจ่างใสเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
กระจ่างใสขึ้นเลยดีกว่าแล้วก็แบบเฮ้ยไม่จริงเราหลอกตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันใช้แล้วมันปลอดภัยจนลืมคิดไปว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นมีความรู้สึกคันผิวยิบยิบยิบเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ผิวนุ่มมาก
ทีนี้เราก็เริ่มแบบไปหาข้อมูลดูไป
ส่วน
ค่ะ
ลองดูส่วนผสมต่างๆที่ในกล่องเราก็เลยเห็นว่าเออเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ผสมอะ มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
โอ
เอ
100% ค่ะคือเรียกว่าไม่มีสารเคมีเจือปนเลย
้
ก็
ค่ะ
รู้มาว่ามันก็จะมีสารสกัดจากต้นมาวารี่ แล้วก็โปรตีนจากใยไหมและนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของวิตามิน
อืม
A B C แล้วก็ E ตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าจะช่วย
อืม ค่ะ ทำให้ผิวได้ซึมซับมากขึ้นด้วย
ผิวขาวกระจ่างใสใช่แล้วการ
อ่ะ
อืม
ทำงานของเขาเนี่ยนะคะ แบบทำให้เราประทับใจมากๆเลยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะไปช่วยปรับเม็ดสีเมลานินจากภายในให้ขาวกระจ่างใสสู่ภายนอก
อ๋อตัวเม็ดสีผิวเนาะ
ใช่แล้วแบบความขาวกระจ่างใสก็จะอยู่กับผิวเรานาน
ไม่ดู
7-8 ชั่วโมงเลยค่ะ
เบอร์มามีคนทักไหมว่าเอ๊ะทำไมขาวขึ้นจัง
แน่นอนเลยเพราะอย่างที่บอกว่าตอนช่วงพักจากกองละครใช่ไหมคะเราใช้ไปเสร็จแล้วเราก็กลับไปถ่ายละครใหม่
ค่ะ
พี่ๆที่กองถ่ายเขาก็ทักบอกเอ้ยสวีไปทำอะไรมาทำไมแบบ
ค่ะ
อืม
มันดูผ่องขึ้นสวยขึ้นแล้วก็แบบเอ๊ะเราใช้
อืม
อืม
อะไรก็อ๋อในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราใช้ Nu White Magic Plus White Cream มาตลอด ทีนี้เราก็เริ่มมั่นใจแล้วมีคนทัก
อืม
ค่ะ
เราก็ ใช้ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เกือบจะ5 ปีแล้วค่ะที่ใช้มา
ฮะ
อ่ะแล้วถามความรู้สึกส่วนตัวเลยว่าระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้
อืม
ค่ะ
ให้โซวีเปรียบเทียบให้ฟัง
อืม
อืม
หน่อยว่าเป็นยังไง
ก็มันเห็นความแตกต่างแน่นอนเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ค่ะ
ค่ะ
ความแตกต่างที่เห็นก็คือครั้งแรกที่ใช้ แล้วก็ทุกๆ
อือฮึ
ครั้งที่ได้หยิบมาใช้เวลาเราไปถ่ายละครหรือทำงานเนี้ย
ค่ะ
สีผิวเราไปโดนแดดทำลายมาพอเรา
ค่ะ
อืม
ใช้ปุ๊บเขาก็จะไปช่วยฟื้นฟูผิวของเรา ให้กระจ่างใสทุกครั้ง แล้วก็ผลนั้นจะอยู่กับเรา
ค่ะ
อืม
นานให้ผิวของเราขาวเนียนใสตลอดไป
อืม เออใช่ใช่ใช่
อ่ะจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
เห็นไหมคะ
เออใช่
ตอนนี้พอมาเสร็จนะคะ
ดูสว่างขึ้น
ถูกต้องนะคะ
ดูดิน้องก็สว่างแต่นี้น้องแบบเป็นพอกนะ
ก็คือต้องให้เนียนนิดนึงต้องให้เนียน
ต้องให้เนียนใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเผยเคล็ดลับของ
แล้ว ใช
ค่ะ
ผิวขาวกระจ่างใสแล้วเนี่ยมีเผยโปรโมชั่นดีๆฝากคุณ
่ ใช
แน่นอนอยู่แล้ว
ผู้ชมไหม่คะ
ก็คือวันนี้เนี่ยซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุกเลยนะคะ ในราคา 1,690 บาท
คว้าไว้อย่างนี้เลยค่ะ
นี่ ซื้อ 1 แถม 1 เรียกว่าถ้าเกิดว่า 2 คนนี้แบ่งกันเนี่ยกระปุกหนึ่งไม่ถึงพันนะคะ
ค่ะ ไม่ถึง
เอาละค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอย่าช้านะคะรีบตัดสินใจเลยนะคะแล้วโทรมาได้ที่ 026660789 026660789 นะคะรวมถึงค่ะถ้าชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะธนาคารใดก็ได้รับของสัมมนาคุณจากรายการไปฟรีเลยค่ะ
เลิศจริงๆใช
นะคะโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณ
ค่ะ
่
โซบีนะคะที่มาเผยเคล็ดลับแบบว่าให้รายการคู่แอปซับเวอร์ของเราขอบคุณมากค่
ค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการแซ่บๆแบบนี้กันได้ใหม่แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาไงดีนะ สวัสดีค่ะ